ทนกระแสพะโล้ fever ของพี่เอ ศุภชัยไม่ไหวนะคะ วันนี้สาวหล้าเข้าครัวต้องมาทำเมนูนี้ให้ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำพะโล้หมูสามชั้นนะคะ เป็นสูตรโบราณ เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้หอมมากๆ และก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาต้มไข่กันก่อนนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป อย่าเพิ่งให้หม้อเดือดนะคะ รีบใส่ไข่ลงไปก่อนที่หม้อจะเดือด ไม่งั้นไข่จะแตกได้ค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ได้ วันนี้สาวหล้าใช้เป็นไข่ไก่นะคะ อย่าลืมใส่เกลือป่นลงไปด้วย 1 ช้อนชานะคะ ในระหว่างนั้นเดี๋ยวเรามาตำเครื่องกันก่อน ก็จะมีสามเกลอ รากผักชี กระเทียม พริกไทย ตำทุกอย่างรวมกันให้ละเอียดนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณ สาวหล้าจะไม่ใส่ผงพะโล้ แล้วก็ไม่ใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะคะ ตำทุกอย่างรวมกันละเอียดแล้วก็พักเอาไว้ก่อน มาดูในส่วนของหมูสามชั้นค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ หรือว่าชิ้นพอดีคำตามต้องการ เสร็จแล้วเราก็จะพักเขาไว้ก่อนนะคะ ไปดูในส่วนของไข่ไก่ที่เราต้มเอาไว้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้ไข่สุกได้ที่แล้ว ก็จะเอามาน็อกไว้ในน้ำเย็นนะคะ พอเขาเย็นตัวแล้วก็มาแกะเปลือกของเขาแล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ พะโล้หมูสามชั้นของสาวหล้าวันนี้จะใช้เตาถ่านในการทำนะคะ แล้วก็ระดับไฟก็ใช้เป็นไฟกลาง ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่สามเกลอลงไปผัด ให้สามเกลอของเราสุกแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะพักเอาไว้ในชามก่อนค่ะ เราก็จะเหลือสามเกลอแล้วก็น้ำมันติดกระทะสักเล็กน้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปประมาณ 10 ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลของเรานะคะ ให้ละลาย ขั้นตอนนี้ยังคงใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เคี่ยวต่อไปจนน้ำตาลของเราเริ่มเปลี่ยนสี เราจะใช้สีน้ำตาลเนี่ยเอาไปแทนซีอิ๊วดำนะคะ พยายามเคี่ยวน้ำตาลไม่ให้น้ำตาลของเราไหม้นะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลคาราเมลได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไป แล้วก็ตามด้วยสามเกลอที่เราผัดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ทำการผัดทุกอย่างให้มันเข้ากันดี ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูของเราจะเริ่มตึงแล้วก็สุกนะคะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ เริ่มจากการใส่ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนัว ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบผงนัวไม่ต้องใส่นะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดี เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 2,000 ml นะคะ เสร็จแล้วใส่อบเชยแล้วก็โป๊ยกั๊กลงไป แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน เราจะเคี่ยวหมูของเราประมาณ 1 ชั่วโมงอย่างต่ำนะคะ ในระหว่างที่เคี่ยวถ้าเกิดว่ามันมีฟองอากาศก็สามารถช้อนทิ้งได้เลยค่ะ ระยะเวลาในการเคี่ยวหมูสามชั้นนะคะ 30 นาทีแรกก็ให้ทุกคนใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวเขาต่อไปนะคะ จนกว่าหมูของเราจะสุกแล้วก็เปื่อยนิ่มดีนะคะ สาวหล้าใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 1 ชั่วโมงหน่อยๆนะคะ การทำกับข้าวด้วยเตาถ่านเนี่ยจะเป็นเมนูที่หอมแล้วก็อร่อยมากๆ ความโดดเด่นของหมูสามชั้นวันนี้ก็จะมีความนุ่มละมุนลิ้นนะคะ น้ำขลุกขลิกแล้วก็มีความหอมของสามเกลอนะคะ เอาไว้ราดกินกับข้าวสวย เพื่อไม่ให้เป็นการเลี่ยนจนเกินไป ก็จะทำพริกน้ำปลาเอามากินคู่กันนะคะ น้ำพะโล้ขลุกขลิกเอาไว้ทานคู่กับข้าวสวย แล้วก็มีรสชาติหวานนำเค็มตาม ไม่ได้หวานเลี่ยนจนเกินไป สูตรนี้จะเป็นสูตรโบราณ รับรองว่าอร่อยมาก คุณผู้ชมทางบ้านที่ชื่นชอบสูตรนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมไปทำตามนะคะ สำหรับวันนี้สาวหล้าก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ